นักบวชนอนชั่วโมง 4 4 ทุ่มถึงตี 2 ง่วงไม่ง่วงก็ต้องล้างแตะพื้น เศรษฐีนอนชั่วโมง 6 เพิ่มไปอีก 2 อยากรวยกันอยู่นี่แม่นบ่ อาจารย์สิถามคือว่านอนมื้อละจักชั่วโมง หมดฟาดไป 10 กว่าเพิ่นว่า ยาจกนอนชั่วโมง 8 ไปดูตัวเองว่านอนกี่ชั่วโมง หลวงปู่พุทธานอนมื้อละ 4 ชั่วโมง เป็นพระแท้ปฏิบัติ ลูกศิษย์อาจารย์นอนมื้อละ 6 ชั่วโมง ขายของ 4 ทุ่มแล้วยังไปนั่งสวดมนต์ แล้วก็ตื่นมาจัดร้านแต่เช้า เห็นบ่ คนสิรวย เขานอน 6 ชั่วโมงจริงๆ ที่เหลือจากปิดร้าน จากสร้างสรรค์งาน เขาไปนั่งสมาธิ เขาไปสวดมนต์ มีห้องพระ เขาสร้างบารมี เขาบำเพ็ญ ครูบาอาจารย์คือกันเด้อ เพิ่นบ่ได้นอนวันสั้นขาเด้ เพิ่นมีสเต็ปของเพิ่น นักบวชนอนชั่วโมง 4 เศรษฐีนอนชั่วโมง 6 ยาจกนอนชั่วโมง 8 ถ้า 10 ขึ้นสิเป็นหยังล่ะบาดเนี่ย คักกว่ายาจกเป็นหยังล่ะ ปานนี้อยากรวย บ่ต้องย้านเมื่อยหรอกนะ ไปนอนมันก็เซาหรอก เมื่อยบ่ได้ซื้อหรอก แม่นอยู่บ่ ย้านแต่บ่ได้นอนนี่ เวลานอนมีเยอะในหลุมฝังศพ